สวัสดีครับ มาถึงหัวข้ออธิบายโค้ดจัดการพนักงานในส่วนของแอดมินนะครับแอดมินหรือว่าผู้จัดการคือสิทธิ์เดียวกัน นะครับ คือสิทธิ์เดียวกันหรือว่าเลเวลเดียวกันนะครับ มาดูโค้ดนะครับว่า โค้ดส่วนการจัดการพนักงานมีโค้ดส่วนไหนบ้าง และแต่ละส่วนทำงานยังไงบ้างนะครับผมล็อกอินเข้ามาในส่วนของ ผู้จัดการหรือว่าแอดมินนะครับผมแล้วผมคลิกที่เมนูที่ชื่อว่า จัดการพนักงาน พอคลิกเข้ามาครับก็จะเจอหน้าบริหารจัดการพนักงานก็จะมีเพิ่มลบแก้ไขแสดงข้อมูลแล้วก็แก้ไขรหัสผ่าน นะครับผมนี่ครับเวลาเราจะไล่โค้ดนะครับเราต้องมาดูก่อนว่า ตอนนี้ครับ เราเปิดหรือว่ารันหน้าไหนอยู่ซึ่งวิธีเช็คก็คือเช็คจาก URL ด้านบนครับ เห็นไหมครับตอนนี้เราทำงานในโฟลเดอร์ admin ไฟล์ชื่อว่า emp.php ก็คือไฟล์นี้เพราะฉะนั้นเวลาเปิดโค้ดเราก็ต้องเปิดโค้ดที่ไฟล์นี้ก่อน นะครับเปิดโค้ดที่ไฟล์นี้ก่อนนะครับเราก็ลากตัว ระบบของเราครับมาปล่อยในโปรแกรม Sublime Text นะครับหรือว่าโปรแกรมที่คุณใช้เขียนโค้ดนะครับเป็นโปรแกรมอะไรก็ได้ จากนั้นก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ admin ครับ แล้วก็เปิดไฟล์ emp.php ขึ้นมา ไฟล์นี้ครับดับเบิลคลิกขึ้นมา พอดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ ส่วนของ admin นะครับก็จะมีการ include ไฟล์ h.php นะครับ h.php คืออะไรเราก็เปิดขึ้นไปดู นะครับก็คือไฟล์ที่ใช้ในการเช็คสิทธิ์แล้วก็ query ข้อมูลของคนที่มีการล็อกอินเข้ามาในบล็อกนี้ นะครับแล้วก็ไฟล์ที่มีการเรียกใช้พวก cdate ต่างๆของตัว admin lte นะครับผมแล้วก็คลาสต่างๆแล้วก็จะมี navbar ด้วยครับ นี่ครับ navbar ซึ่ง navbar นะครับก็คือ ไฟล์นี้ครับ ก็คือเมนูด้านบนนั่นเอง นะครับก็คือที่แสดงสีแดงๆตรงนี้ครับแถบแดงด้านบนตรงนี้ครับ นี่ครับ ต่อมาครับก็คือเมนู underscore left นะครับเราก็เปิดขึ้นมาดูว่ามันคืออะไรนะครับ ซึ่งไฟล์เมนู underscore left ครับนี่ครับ ก็คือไฟล์ที่เป็น เมนูทางด้านซ้ายแล้วก็โชว์รูปหน้าของผู้จัดการหรือว่าแอดมิน นี่ครับนี่คือเมนู left นะครับผมต่อมาครับ ก็จะเป็น ส่วนของการเรียกใช้ไฟล์ต่างๆที่เข้ามาจัดการพนักงานไม่ว่าจะเป็นไฟล์ที่ใช้แสดงข้อมูลแก้ไขข้อมูลลบข้อมูลแล้วก็ เพิ่มข้อมูล นะครับทีนี้ครับการทำงานจะเป็นแบบนี้ครับผมจะมีการ include แล้วก็สร้างฟังก์ชันในการ เรียกใช้ไฟล์ต่างๆนะครับ ผมประกาศตัวแปรชื่อ add เท่ากับ add นี่ครับ แล้วก็ การทำงานของ act เท่ากับ add นะถ้าเราคลิก เพิ่มข้อมูลตรงนี้ครับ นะครับ โฟกัสที่ URL ก่อนครับ มันก็วิ่งทำงานที่ emp.php แต่มีการส่งพารามิเตอร์ชื่อว่า act ครับ ถ้า act เท่ากับ add นี่ครับ ก็จะเรียกไฟล์ ฟอร์มเพิ่มข้อมูลขึ้นมานะครับ ก็จะเข้าเงื่อนไขตรงนี้ครับ นี่ครับ ถ้าตัวแปร act มีค่าเป็น add นะครับ นี่ครับ ก็ include เรียกไฟล์ emp form add ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเราคลิกแก้ไข นะครับ นี่ครับ ก็เรียกไฟล์ emp มาเหมือนเดิม แต่ส่งพารามิเตอร์ชื่อว่า act เท่ากับ edit แล้วก็ and พารามิเตอร์ตัวที่ 2 คือ id เท่ากับ 7 ก็คือนะครับ edit นี่คือเรียกฟอร์มแก้ไขขึ้นมา ส่วน id เท่ากับ 7 นี่คือส่ง id ของ พนักงานนะครับ id ที่ 7 มาแก้ไขข้อมูล นี่ครับก็จะโชว์ฟอร์มแก้ไขเข้ามานะครับผม ถ้าผมคลิก เปลี่ยนรหัสผ่าน นะครับ เหมือนเดิมครับทำงานที่ emp.php act เท่ากับ rwd และ and id เท่ากับ 7 ความหมายก็คือนะครับ มีการเรียก ไฟล์นี้ขึ้นมาครับนี่ครับ ฟอร์มสำหรับแก้ไขรหัสผ่าน แต่ถ้าไม่ใช่เงื่อนไขข้างบนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น act add act edit act rwd ก็จะเรียกไฟล์นี้ขึ้นมาใช้งานเป็นอันดับแรกครับ อยู่ในเงื่อนไข else หรือว่าเงื่อนไขสุดท้ายเลย นะครับ include มาใช้อ่ะเราก็เปิดขึ้นมาดูครับ ไฟล์แรกครับ emp_list นี่ครับ emp_list คือไฟล์ที่ แสดง รายการดังนี้ครับนี่ครับที่เป็นแสดงรายการ พนักงานทั้งหมด นะครับโชว์บนใน data table ด้วย นะครับตอนนี้พนักงานมี 2 คนนะครับมีแอดมินแล้วก็พนักงาน นะครับผมในไฟล์นี้ก็จะมีการไป query ข้อมูล นะไป query ข้อมูลมาจากตาราง tbl member นี่ครับ แล้วก็ where นะครับด้วย column m underscore level นะครับเป็น admin แล้วก็ staff อันนี้ทำไว้ให้ล่วงหน้านะครับผม ซึ่งความเป็นจริงระบบนี้ก็มีแค่ 2 สิทธิ์การใช้งานครับ มี admin กับ staff เท่านั้น นะครับ แล้วก็ order by ด้วย m underscore ddc นะครับ ก็คือไป query ข้อมูลมาจากตาราง tbl member ตารางนี้ครับ นี่ครับ ตาราง tbl member ประกอบด้วยคอลัมน์ทั้งหมด 12 คอลัมน์ด้วยกัน นะครับ ก็เป็นคอลัมน์พื้นฐานนะครับที่ต้องมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MID ก็เป็น primary key m underscore username เป็น username เป็น password เป็นคำนำหน้าชื่อ เป็นชื่อ เป็นนามสกุล ภาพประจำตัว ที่อยู่เบอร์โทร อีเมล แล้วก็ level แล้วก็วันเดือนปีที่มีการเพิ่มข้อมูลเข้าไป นะครับผมอันนี้คือตารางเก็บข้อมูลสมาชิกหรือว่าพนักงานในระบบ นะครับผมแล้วก็มีการเรียกใช้คลาสที่เป็นคลาส table ของตัว Bootstrap ด้วย นะครับซึ่งตัวระบบหลังบ้านใช้ admin LTE ที่เป็น Bootstrap เวอร์ชัน3นะครับย้ำอีกทีนึงครับเป็น Bootstrap เวอร์ชัน3เพราะฉะนั้นคลาสที่ใช้งานก็จะใช้คลาสที่เป็นของ Bootstrap เวอร์ชัน3นะครับผม นี่ครับใช้นะครับ while ในการวนลูปข้อมูลออกมาให้หมดเลยนะครับมีข้อมูลอยู่เท่าไหร่ก็วนลูปออกมาให้หมด นะครับผมแล้วก็ มีการสร้างลิงก์ต่างๆตรงนี้ ว่าส่งไปแก้ไขส่งไปเปลี่ยนรหัสผ่านหรือว่าส่งไปลบ นะครับสำหรับการส่งไปลบครับก็มีการลิงก์ไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า emp_del_db แล้วก็ส่ง id ไปด้วยครับว่าตอนนี้นะครับเราต้องการจะลบข้อมูล id ที่เท่าไหร่ นะครับแล้วก็สุดท้ายปิดด้วย mysqli close ตัวแปร con ซึ่งตัวแปร con นะครับที่อยู่สุดท้ายนะครับ ตัวแปรนี้นะครับ มาจากไฟล์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อฐานข้อมูล ก็คือไฟล์นี้ครับ condb ของเรานะครับเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ ตัวแปร con นะครับที่เราใช้ในการใส่ username password แล้วก็ชื่อ database ที่จะใช้กับระบบนี้นะครับผม นี่ครับ ต่อมาครับถ้าเราต้องการเพิ่มข้อมูลเราคลิก เพิ่มข้อมูลตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็มีให้เลือกว่าสถานะตอนนี้เราต้องการเพิ่มข้อมูลพนักงานนะครับเป็นเลเวลไหนไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหรือว่าพนักงาน มีแค่2สิทธิ์นะครับแล้วก็ใส่ username password เลือกคำนำหน้าชื่อนะครับกรอกชื่อนามสกุลที่อยู่อีเมลเบอร์โทรแล้วก็ภาพประจำตัว นะครับซึ่งตัวนี้ถ้าเอาไปใช้งานคุณก็สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะครับอย่างเช่น อาจจะตัด ที่อยู่กับอีเมลออกก็ได้คงไว้แค่เบอร์โทรอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ฟอร์มนี้ครับ ก็ใช้ Bootstrap เวอร์ชัน3เหมือนเดิม แล้วทีนี้เราอยากรู้ว่าฟอร์มเนี้ย มันมีการ action ไปที่ไฟล์ไหน นะครับมีการ action ไปที่ไฟล์ไหนนะครับผมให้ดู URL อีกรอบหนึ่งนะครับ emp add เท่ากับ add นะครับก็คือเรียกฟอร์มในการเพิ่มข้อมูลเข้ามา นี่ครับเข้าเงื่อนไขนี้นะครับ นี่ครับ ซูมให้ดูชัดๆ เราก็เปิดไฟล์นี้ขึ้นมาครับ emp form add นี่ครับ นี่นะครับฟอร์มนี้ครับใช้ฟอร์มที่เป็นคลาสของ Bootstrap เวอร์ชัน3นี่ครับมีให้เลือกสิทธิ์การใช้งานโดยใช้ select option Username เป็น input type text password เป็น input type password นะครับคำนำหน้าชื่อก็เป็น select option ให้เลือกนายนางนางสาวนะครับสามารถเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ชื่อก็เป็น input type text นามสกุลก็ input type text ที่อยู่เป็น text area และก็เบอร์โทรนี่ครับอีเมลก็เป็น input type email แล้วก็เลือกภาพโปรไฟล์ก็เป็น input type file นะครับฟอร์มไหนที่มีการให้มีการอัปโหลดไฟล์ เราก็ต้องมีตัวนี้ด้วยครับ enctype multipart form data นี่ครับ แล้วก็ฟอร์มนี้มีการ action ไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า emp form add db เราก็เปิดขึ้นมาดูนี่ครับก็คือไฟล์นี้นั่นเอง นี่ครับ ตั้งค่า meta charset ให้เป็น UTF-8 นะครับให้ทำงานกับภาษาไทยได้ไม่มีผิดเพี้ยนนะครับให้ทำงานกับภาษาไทยได้ไม่มีผิดเพี้ยน แล้วก็ include เรียกไฟล์ condb เข้ามาใช้งาน แล้วก็พวกนี้ครับประกาศตัวแปรสำหรับรับค่า method post จากฟอร์มที่ส่งมา แล้วก็ใช้ mysqli real attach string นะครับในการป้องกันการกรอกอักขระพิเศษต่างๆ ที่จะทำให้เกิด SQL injection นะครับแล้วก็ password ในระบบเราใช้รูปแบบของSHA-1แบบง่ายๆครับนี่ครับแบบSHA-1นะครับสามารถไปทำให้มันปลอดภัยได้เพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่คุณต้องการนะครับผม จากนั้นครับนี่ครับ เราก็จะมาสร้างตัวแปรในการอัปโหลดภาพของสมาชิกนะครับ ที่ต้องการใส่ภาพโปรไฟล์เข้าไป ซึ่งภาพโปรไฟล์เราก็เก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า people_img นะครับ อยู่นอกโฟลเดอร์ admin นะครับผม แต่ถ้าไม่มีการอัปโหลดก็ให้เป็นค่าว่างไปนะครับ ในโค้ดชุดนี้ก็จะเป็นอัปโหลดไฟล์ แล้วก็ในบล็อกนี้ครับก็จะเป็นการเช็คว่ามี username แล้วก็อีเมลนี้ในตาราง tbl member แล้วหรือยังนะครับ โดยใช้ mysqli num row ในการช่วยเช็คว่านับเจอข้อมูลเท่าไหร่นะครับ ถ้านับเจอข้อมูล 0 คือไม่เคยมี username แล้วก็อีเมลนี้มาก่อน แต่ถ้าเจอ 1 ก็คือมี username password นี้มี username แล้วก็อีเมลนี้จะทำให้ไม่สามารถเพิ่มข้อมูลได้นะพูดง่ายคือห้ามเพิ่ม username หรือว่าอีเมลซ้ำนั่นเองนะครับ ถ้าซ้ำเข้าเงื่อนไขนี้ครับ alert ว่าข้อมูลซ้ำกรุณาเพิ่มข้อมูลใหม่ แล้วก็ใช้ Windows History Back ก็คือกลับไปหน้าฟอร์มในการเพิ่มข้อมูลนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ใช้ SQL insert ครับ เข้าไปในตารางที่ชื่อว่า tbl member นี่ครับผม แล้วก็สุดท้ายก็มาสร้างเงื่อนไขเช็คตัวแปร result ตรงนี้ทีหนึ่งครับว่าถ้า result ทำงานถูกต้อง ก็ alert คำว่าเพิ่มข้อมูลสำเร็จเพิ่มข้อมูลเรียบร้อย แล้วก็วิ่งกลับไปที่ไฟล์ emp.php ก็คือไฟล์หลักนั่นเองนะครับผมนี่คือโค้ดนะครับโค้ดไฟล์ที่ใช้ในการรับค่าจากฟอร์ม แล้วก็เพิ่มข้อมูลเข้าไปในตารางนะครับ ตารางก็คือตาราง tbl member ตารางนี้นี่ครับ ตอนนี้มีข้อมูลให้ 2 ข้อมูลนะครับ password ก็เก็บเป็นรูปแบบของSHA-1 ต่อไปครับเราจะลองไปดูโค้ดแก้ไขครับ เราคลิกแก้ไขครับ ดูที่ URL ก่อนเลย นะครับ ทำงานที่ emp.php act เท่ากับ edit and id เท่ากับ 7 นะครับ ส่ง id ที่ 7 ไปแก้ไข นะครับ ในส่วนของโค้ดครับ กลับมาที่ emp ก่อน act เท่ากับ edit เข้าเงื่อนไขนี้ครับ เรียกฟอร์มในการแก้ไขข้อมูลเข้ามา เราก็เปิดไฟล์นี้ขึ้นมาครับ emp form edit emp form edit นี่ครับ ข้างบนก็จะมีการประกาศตัวแปร id นะครับ รับค่า method get ที่ส่งมา แล้วก็ query ข้อมูลของคนที่ต้องการแก้ไขออกมาก่อน นะครับ แล้วก็เรียกมา echo นี่ครับ echo ว่าตอนนี้เป็น level อะไร นะครับ แล้วก็ ใส่ attribute ที่ชื่อว่า value ใน input ต่างๆ นะครับ ซึ่งการแก้ไขครับ เราไม่ให้แก้ไข ที่เป็น username นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับเป็นคำนำหน้า นี่ครับก็เรียกมาแสดง แล้วก็เอา value มาแสดงในชื่อนามสกุลนะครับ แสดงให้ครบนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับข้างล่าง ก็จะมีครับว่าให้ส่งเป็น input type hidden ครับ อันแรกเป็นชื่อภาพเก่า นะครับ แล้วก็ ID ของสมาชิกที่ต้องการแก้ไข นะครับ ถามว่าทำไมต้องมีการส่ง input type hidden เป็นชื่อภาพเก่าไปด้วย เพราะว่าในฟอร์มแก้ไขข้อมูลนี้ครับ ถ้าคุณไม่เลือกภาพใหม่ ก็คือใช้ภาพเก่า แต่ถ้าคุณเลือกภาพใหม่ก็คือใช้ภาพใหม่ไปเลย นะครับ ใช้ภาพใหม่ไปเลยนะครับตรงนี้ครับ ประเภทขอเปลี่ยนเป็นคำว่า username นิดหนึ่งนะครับ พิมพ์ตกไปนะครับผม เป็น username นี่ครับ นะครับผม แล้วก็ไฟล์นี้ครับ มีการ action ไปที่ไฟล์นี้ครับ emp form edit db นะครับผม นี่ครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา ก็เหมือนเดิมครับ เรียกใช้ไฟล์ในการเชื่อมต่อฐานข้อมูล นะครับ แล้วก็ ประกาศรับตัวแปร นะครับ แล้วก็โค้ดอัปโหลดไฟล์เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็เรียกไปอัปเดตโดยใช้ hl update นะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับ สร้างตัวแปรเช็คตัวแปร result ว่าถ้าทำงานได้ถูกต้องก็ alert คำว่าแก้ไขข้อมูลเรียบร้อย แล้วก็เด้งกลับไปที่ emp.php นะครับผมต่อมาครับ ไปดูไฟล์ต่อไปครับ คลิก รหัสผ่านตรงนี้ครับ เราคลิกเปลี่ยน พอคลิกเปลี่ยนครับ เราก็ไปดูครับว่าข้างบนส่ง URL อะไรมา emp ครับ .php แล้วก็ส่ง act เท่ากับ rwd and id 7นี่ครับ rwd เราก็ไปดูครับว่าใน emp เรามีการสร้างเงื่อนไขว่าอะไร นี่ครับ Act เท่ากับ rwd ครับก็เรียกฟอร์มในการแก้ไขข้อมูลเข้ามาก็คือ emp form rwd หรือว่าฟอร์มที่ใช้ในการแก้ไขรหัสผ่านนั่นเองนะครับผมดับเบิลคลิกเข้ามาดู ก็เหมือนเดิมครับquery ข้อมูลเก่ามาแสดงก่อนนี่ครับ username ไม่ให้แก้ครับ เป็น disable ไว้นี่ครับที่แสดงตอนนี้ แล้วก็ให้ใส่แค่ password เท่านั้นนะครับผมอันนี้ครับ password ตัวนี้คือแอดมินเป็นคนเปลี่ยนให้นะเพราะฉะนั้นก็ให้เห็นไปเลยแบบนี้ครับเป็น input type text หรือว่าคุณต้องการเปลี่ยนให้ไม่เห็นก็คือต้องเปลี่ยนจากนี้ครับ จาก input type text เป็น password password นี่ครับเป็น input type password นะครับ save แล้วก็ refresh อีกทีหนึ่งนี่ครับ เวลาพิมพ์เข้าไปก็จะเป็นจุดๆแบบนี้ และก็ที่สำคัญครับ ส่ง input type hidden m_id หรือว่า id ของสมาชิกที่ต้องการแก้ไขรหัสผ่านไปตรวจสอบด้วยนะครับว่าเราต้องการแก้ไขรหัสผ่านของสมาชิก ID ที่เท่าไหร่ ในฟอร์มนี้ครับมีการ action ไปที่ไฟล์นี้ครับ emp form rwd db เปิดขึ้นมาดูครับนี่ครับก็คือไฟล์นี้นั่นเอง เหมือนเดิมครับ เรียกใช้ไฟล์เชื่อมต่อฐานข้อมูลแล้วก็ประกาศตัวแปรที่ส่งมาจากฟอร์มนะครับก็จะมีแค่ m_id กับ m_password ซึ่ง password เราเก็บในรูปแบบของ SHA-1 แล้วก็ส่งไปอัปเดตนี่ครับ โดยใช้ SQL update เหมือนเดิม อัปเดตแค่1คอลัมน์ก็คือ m_password เพราะว่ามันเป็นฟอร์ม reset password นะครับ ตัวนี้ก็ result นะครับ ไม่ได้ close แล้วก็เหมือนเดิมครับ เช็คตัวแปรว่าตัวแปร result ทำงานได้ไหมนะครับ ถ้าทำงานถูกต้องก็ขึ้น alert ว่าแก้ไขรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วิ่งกลับไปที่ emp เหมือนเดิมสุดท้ายครับ ลบครับ ลบข้อมูลครับ เราเปิด emp_list ขึ้นมาก่อนนี่ครับ ลบคือตรงนี้นะครับผมนี่ครับ มีการลิงก์ไปที่ emp_del_db เราก็เปิดขึ้นมาดูนี่ครับ ไฟล์ลบข้อมูลนะครับ เรารับข้อมูลเป็น method get เพราะว่าเราส่งมาเป็นรูปแบบของลิงก์นี่ครับ เราส่ง ID อะไรมานะครับ เราก็ใช้ SQL delete ตารางนี้แล้วก็ where ด้วย ID ที่เราส่งมา ลบข้อมูลนะครับ ข้างล่างก็เหมือนเดิม เช็คตัวแปร result ว่าทำงานถูกต้องไหม ถ้าทำงานถูกต้องหรือว่าลบข้อมูลได้ ก็วิ่งกลับไปที่ emp.php นะครับผมตรงนี้ผิดนิดนึงครับ แก้นะครับนี่ครับ โอเคนะครับการทำงานนะครับในส่วนของ การจัดการข้อมูลสมาชิกนะครับมีทั้ง เพิ่มข้อมูลนะครับ แก้ไขข้อมูลนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับแล้วก็การลบข้อมูลนะครับคลิกลบข้อมูลก็มี confirm ด้วย นะครับผมโอเคนะครับในคลิปต่อไปครับก็จะเป็น อธิบายโค้ดนะครับเกี่ยวกับการจัดการสินค้าและก็บริการก็คืออยู่ในบล็อกนี้ครับที่เราจะเพิ่มข้อมูลสินค้าเข้าไปว่าทำอะไรยังไงราคาเท่าไหร่นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ